ที่นานสูงสุดก็ประมาณสี่อาทิตย์นะครับ สามถึงสี่อาทิตย์เนี่ยเต็มไปหมดเลยครับตรงนี้
ค่ะ
มันก็จะส่งกลิ่น
นี่ก็เต็มแบบนี้แล้วนะคะ
มันเต็มมากกว่านี้เยอะครับ
เต็มมากกว่านี้อ่ะนี่แค่กี่วันคะเนี่ย
ใช่ นี่ก็ เกือบอาทิตย์แล้วครับ
เกือบอาทิตย์แล้วที่ไม่ได้มา
ใช่ครับใช่ครับนี่คืออาทิตย์
มีผลยังไงบ้างคะพี่
ถ้ามันไม่มาเก็บนี่มันก็เนี่ยครับ กลิ่น แล้วก็ไอ้เนี่ยพวก ไอ้คราบน้ำ คาวปลาน้ำอะไรเนี่ยมันจะส่งกลิ่นไปรบกวนทั้งชาวบ้านทั้งชุมชนในเนี้ยครับมันก็เลย
ค่ะ
เราต้องกำหนดว่าอยากให้มาอาทิตย์ละครั้งนะครับประมาณที่นานที่สุดที่ตอนช่วงนั้นก็ประมาณหนึ่ง
หนึ่งเดือน
สี่สัปดาห์ครับถึงจะเข้ามาเก็บทางออกก็คือผมต้องการ ให้มาเก็บตรงตามเวลาที่กำหนดไว้ว่ากำหนดมาเก็บ เพราะมันจะได้ไม่ส่งกลิ่นและไม่ไม่เยอะเกินไปกับสำหรับชุมชนที่เขา ต้องการที่จะทิ้งขยะผมอยากให้เป็นสักสองครั้งนะครับหรือถ้าไม่ได้ละครั้งอาทิตย์ละครั้งก็ยังดีครับ ดีกว่าปล่อยให้มันเนิ่นนานทำให้มันเกิดความ ส่งกลิ่นรบกวนชุมชนข้างและในชุมชนเราด้วยกันเนี่ยครับ